ไง ไม่ไปเห่ากับเขาเหรอ ฮะ เมื่อกี้ยังเห็นเห่าอยู่เลย เอาเลย เอาเลย เอาเลยลูก เอาเลย เดี๋ยว เอาเลยสู้เขาเร็ว หอนเลย หอนเลย เร็ว เอาเลย เร็ว เอาดิ ไม่ต้องอาย เออ เอาเลย เอาเลย ไม่ต้องอาย อายทำไม เมื่อกี้ยังได้ยินเสียงหอนอยู่เลย เอาเลย เร็ว หอนให้ฟังหน่อย เร็ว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  เร็ว เขาเลิกหอนกันแล้ว <laughs> ฟู ฟู เขาเลิกหอนกันแล้ว เดี๋ยวแม่เอายากันยุงก่อน